ครับสวัสดีครับผม Bank-Leamchabang นะครับวันนี้ขอนำเสนอเหรียญนั่งพานนะครับหลวงพ่อเส็งนะครับ ซึ่งเนื้อนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับชุดกรรมการใหญ่นะครับ ครับดูรายละเอียดด้านหน้านะครับ ครับมีการตอกโค้ดนะครับที่ใต้พานนะครับ แล้วก็ลำดับหมายเลขหกสิบนะครับ ดูรอยตัดด้านข้างนะครับ ฟันเฟืองค่อนข้างละเอียดนะครับ ตัดเกือบสุดนะครับ มาดูในรายละเอียดด้านหลังนะครับ นะครับด้านหลังนะครับจะเป็นหลังเรียบจานทั้งองค์นะครับดูเอกลักษณ์รอยจานนะครับ ชัดลึกมากนะครับ เป็นอีกรุ่นที่น่าสะสมของหลวงพ่อเส็งนะครับชุดกรรมการใหญ่นะครับ ครับผม Bank-Leamchabang ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะครับขอบคุณครับ